มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าเปิดใจปมดราม่าช่องปกป้องดาราหญิงไม่เท่าดาราชาย กลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนแรงนะคะสำหรับกรณีสถานีไทยทีวีสีช่อง 3 ได้โพสต์ประกาศ 3 ภาษา ไทย จีน และอังกฤษ เตรียมเอาผิดกลุ่มคนบางกลุ่มถึงกรณีพระเอกโป๊ปธนวัฒน์นักแสดงในสังกัด ถูกวิพากษ์วิจารณ์พาดพิงในเชิงลบทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง จนเกิดเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์พร้อมทั้งแฮชแท็กร้อนแฮชแท็กช่อง 3 ทรีตนักแสดงหญิงให้เท่าเทียม โดยประเด็นดังกล่าวนะคะได้มีชื่อของนางเอกสาวเบลล่ารานีถูกโยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เกี่ยวกับเรื่องนี้เบลล่าเปิดใจว่าเรื่องนี้เบลเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรง แต่เบลเชื่อว่าทุกๆฝ่ายก็ต่างทำหน้าที่ของตัวเองดีที่สุด เบลก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายก็แล้วกัน ที่สุดแล้วตัวเราก็จะรู้ดีที่สุดว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ปกติแล้วทางช่องก็ดูแลเบลดี หลังบ้านก็มีการถามตลอด อาจจะเป็นตัวเราเองที่ไม่ได้เรียกร้องอะไร กับพี่โป๊ปตอนที่ทำงานด้วยกันก็เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่ง เวลาต้องเข้าฉากอะไรกันก็ต้องแตะเนื้อต้องตัวกันก็จะขออนุญาตตลอด ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ